ออร่าจับ เบลล่ากระทบไหล่ควีนเทียน สวยกับสวยเจอกัน งานนี้ซูมจอแตก เป็นนางเอกที่กำลังเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงในตอนนี้สำหรับเบลล่า ราณีแคมเปญเพราะเธอนั้นโกอินเตอร์ เดินพรมแดงเทศกาลหนังระดับโลกเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ณ ประเทศซาอุดิอาระเบีย แถมบอกเลยว่ากระแสแรงสุดๆ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งดาวเด่นของงานเลยก็ว่าได้ ล่าสุดยังมีงานเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แถมยังได้กระทบไหล่ร่วมงานกับนางงามระดับโลกอย่างควีนเทียน มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบเอ็ด งานนี้บอกเลยว่าสวยออร่าจับทั้งคู่ แถมยังมีอีกหนึ่งหนุ่มข้างๆ ที่ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน นั่นก็คือบิวกิ้น นักแสดงชาวไทยที่โด่งดังระดับเอเชียร่วมเฟรมด้วย แต่ก็ยังไม่ทราบว่าผลงานนี้จะเป็นอะไร ต้องรอติดตามกันต่อไป ขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ